สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเล่นกับเราเนาะก็สามารถ add ได้มาตามชื่อนี้เลย เข้ามา add กดติดตามกันได้นะทุกคน โอเค เราไปเริ่มชมคลิปหลักกันได้เลยวู้ฮู้โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะวันนี้ เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน Map All Star Tower Defense กันอีกแล้วนั่นเอง เย้ คลิปนี้ก็ยังไม่ชนะ Magic Town เลยวู้ ก็นะทุกคนช่วงนี้อาจจะคึกๆหน่อยนะ เออ ก็วันนี้เราจะมาบอกเกี่ยวกับอัปเดต All Star Tower Defense กันอีกแล้วเนาะ เออ เพราะว่าทาง Discord เขาก็ได้ทำการเพิ่มรูปภาพเข้ามาใหม่นั่นเองนะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะทุกคน โอเค ขึ้นมาแล้ว นี่เนาะ มันจะเป็นรูปสีดำ คือพื้นหลังมันเป็นสีดำแล้วก็มีร่างคนอยู่นะ เป็นสีทองออร่าเปล่งประกายมาก แล้วมีจุดๆๆอยู่ตรงนี้ โอเค ทุกคนเห็นร่างรูปนี้แล้ว คิดว่าเป็นตัวอะไรก่อน เออ ถ้าถามจากตัวเรานะ เราคิดว่าเป็นเอสคานอร์ อันนี้คือคิดว่าเป็นเอสคานอร์ฉบับผอม <laughs> เออ พอดูทรงพงทรงผมมีกล้ามด้วยก็แหม เป็นติ่งลุงเอสคานอร์อยู่แล้วก็แค่น่าจะเป็นเอสคานอร์หรือเปล่า แถมมีแสงแบบเปล่งประกายเหมือนแสงอาทิตย์เลย เออ ทุกคนคิดว่ามันเป็นตัวอะไรนะ ให้ลองคิดกันก่อน ติ๊กตอก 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 รู้ยัง โอเค ถ้ายังไม่รู้เราก็มาเฉลยกันดีกว่านะ มันก็คือฟรีซ่า Golden Form นั่นเองนะทุกคนจากเรื่องดราก้อนบอลนะ ก็คือฟรีซ่าในตัวห้าดาวเนี่ย หน้าตามันจะเป็นตัวนี้ เป็นแบบสีขาวม่วงกับมันเผือกเลยนะ เออ แต่ว่าไอ้เจ้าร่าง Golden Form เนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นฟรีซ่าระดับหกดาวเว้ย เออ คือห้าดาวกูแทบจะสุ่มไม่ได้อยู่แล้ว นี่มาหกดาว แต่แต่ว่าอันนี้คือไม่รู้ว่ามันจะมาในรูปแบบไหน มันอาจจะแบบต้องใช้ตัวห้าดาวฟรีซ่า อีโวหรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจนะทุกคน อันนี้อย่าพึ่งนะ อันนี้คือคิดคิดเองนะทุกคน เออ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะมายังไง ที่จริงมันมีหกดาวไปแล้วหนึ่งตัวจากหน้า leaderboard นะ ที่เราได้เคยทำคลิปให้ดูแล้ว แล้วก็ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะมารูปแบบสุ่มหรือเปล่า แต่ถ้าสุ่มหกดาวมันจะมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์วะทุกคน ศูนย์จุดห้า หรอ <laughs> โอกาส สองเปอร์เซ็นต์ กูยังแทบไม่ได้ฟรีซ่าเลย เออ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเจ้าฟรีซ่า Golden Form อืม แต่ว่าอันนี้คือยังไม่แน่ใจนะว่ามันใช่ฟรีซ่า Golden Form หรือเปล่า อันนี้คือจากทางการหาข้อมูลมาคือมันเหมือนมากเลย แล้วก็แบบไปดูตามช่อง YouTube ต่างๆมาเขาก็บอกว่ามันอาจจะเป็นฟรีซ่า Golden Form เนาะ เออ ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นใต้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะว่าแบบแสดงความคิดเห็นกันว่ามันคือตัวอะไรกันแน่นะทุกคน ที่จริงฟรีซ่ามันก็ไม่ได้แบบกากอะไรขนาดนั้นนะ มันก็โอเคเป็นตัวแอร์ที่แบบโอเคอยู่นะ แต่มันก็ไม่ได้โหดมากเนาะ แต่ถ้าร่างหกดาวมันอาจจะแบบ โอ พี เลยก็ได้นะทุกคน เป็นหกดาวอะ เออ แต่แต่ว่าหกดาวที่เข้ามาใน leaderboard เขาบอกว่าก็ ไม่ได้โหดมากนะ อันนี้เราต้องมาดูกันอีกทีว่ามันจะโหดขนาดไหนกันเชียร์เนาะสำหรับเจ้าตัวที่กำลังจะเข้ามาในอัปเดตสัปดาห์นี้นะทุกคน ย้ำว่าสัปดาห์นี้นะเขาจะทำการอัปเดตนั่นเอง โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครนั่นเองนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคน ใกล้จะสองร้อย sub แล้ว ขอให้ไปถึงสองร้อย sub สักทีเถอะนะ <laughs> โอเคนะทุกคนขอขอบคุณทุกคนก่อนเนาะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย